สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ โอปอล์ all in อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ วันนี้จะมาเริ่มด้วยเรื่องราวของค็อบบี้ ไมนูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นนักเตะลูกหม้อคนสำคัญของทีมเลยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ก็ตามนะคะ รายงานจาก Daily Mail ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ทางแมนยูเองเนี่ยกำลังพยายามโน้มน้าวให้ค็อบบี้ ไมนูนั้นต่อสัญญาอยู่กับสโมสรต่อไป เพราะว่าสัญญาปัจจุบันของค็อบบี้ ไมนูเนี่ยอยู่จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็รับค่าเหนื่อยอยู่ สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ทีเนี้ยสัญญาใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทางเอเจนต์ตัวแทนของค็อบบี้ ไมนูเองเนี่ยก็มีการเรียกร้องนะคะให้ manchester united เพิ่มค่าเหนื่อยรวมโบนัสเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ โอ้โห ตัวเลขสูงขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นข่าวจากทาง Daily Mail อะนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าค็อบบี้ ไมนูเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมามีโอกาสได้ติดทีมชาติอังกฤษนะคะ เขาก็มองว่า เรื่องนั้นด้วยที่ทำให้ มันเหมาะสมกับการที่จะเรียกค่าตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะผลงานของค็อบบี้ ไมนูนะคะสำหรับการลงเล่นให้กับทัพปีศาจแดงตั้งแต่ขึ้นชุดใหญ่มาเนี่ยก็ลงเล่นไป หกสิบ นัดค่ะ ทำไป หก ประตูกับ สอง แอสซิสต์นะคะ ก็ติดทีมมาชุดใหญ่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในยุคของเอริกเทนฮากนี่ก็ถือว่าเป็น นักเตะหนึ่งคนเลยที่เขาเรียกว่าฉายแสงขึ้นมาณเวลานั้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวบาดเจ็บอยู่ค่ะ ตั้งแต่เกม เอฟ เอ Cup นะคะ ที่เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งช่วงต้นเดือนก่อน คือตอนนี้ทางแมนยูเองก็หวังว่าจะหาจุดลงตัวเกี่ยวกับตัวเลขได้นะคะ ส่วนค็อบบี้ ไมนูเองอย่างที่เราทราบกันว่าช่วงตลาดที่ผ่านมาเดือนมกราคมเนี่ยก็มีข่าวกับทางเชลซีว่าสนใจอยากจะได้ตัวไป แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแมนยูก็ไม่ได้อยากขาย เพราะว่าก็ยังมองว่าเป็นนักเตะที่สามารถพัฒนาได้เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมนะคะ มีข่าวมาพร้อมๆกับกรานาโช่ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ค่าตัวที่ถูกประเมินไว้นะคะสำหรับค็อบบี้ ไมนูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ แล้วถ้าถามถึงสถานการณ์ของค็อบบี้ ไมนูนะคะ แน่นอนว่ารูเบน อโมริมเคยเปรยไว้เหมือนกันว่าเขาเป็นเด็กคนสำคัญอยากจะเก็บไว้ แต่ทีเนี้ยมันก็การันตีอะไรไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่เด็กปั้นอะคาเดมี่อะค่ะ เวลาที่ ขายเนี่ยสโมสรจะได้กำไรแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วแมนยูตอนนี้ก็กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกฎการเงินอยู่ด้วย อย่างที่เราทราบกันว่าทางเซอร์จิมเนี่ยก็พยายามที่จะรัดเข็มขัดในทุกๆมิตินะคะ เดี๋ยวคงต้องรอดูเอาเป็นว่าตอนเนี้ยให้ค็อบบี้ ไมนูหายเจ็บกลับมาช่วยทีมให้ได้ก่อนละกัน เพราะว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากๆนะคะ ตกรอบ เอฟ เอ Cup ไปไม่ได้ไปต่อในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ แล้วก็ต้องลุยกันต่อสำหรับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คือไม่ตกชั้นแน่นอน พูดอย่างนี้ แต่ว่าต้องพยายามจดอันดับให้มันดีกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยยังไงก็จบต่ำกว่าอันดับ แปด แน่นอน ซึ่งมันก็จะทำให้ในเรื่องของการเงินนะคะ สโมสรบางตัวอาจจะไม่ได้ จ่ายโบนัสให้เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสัญญาต่างๆนะคะที่บอกว่าถ้าคุณทำผลงานไม่ได้จบ เอ่ออยู่ในอันดับ หนึ่งถึงแปด เนี่ยคุณก็จะไม่ได้รับเงินสัญญาจากสปอนเซอร์เรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องรอตามกันต่อไปยังเหลือโปรแกรมยูโรปาลีกด้วยนะคะก็หวังว่าจะทำผลงานได้ดีคืออาจจะคว้าแชมป์เนี่ยคือมองแล้วมันก็ยากค่ะแต่ว่าถ้าได้เข้ารอบต่อๆไปมันก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาแล้วก็โอกาสดึงดูดนักเตะสำหรับช่วงซัมเมอร์นะคะก็ยังเป็นสิ่งที่แมนยูจะต้องพยายามที่จะ push up ตัวเองต่อไปนะคะเพราะตลาดที่แล้วก็ได้ดอกูได้เอเวนเฮเวนเอ่อได้เอเดนเฮเวนมาแต่ว่าก็ยังเป็น เด็กแล้วก็ยังไม่ได้เป็นจุดที่แมนยูอยากจะเสริมที่สุดเอาจริงกองหน้านี่แหละคือที่ทุกคนกำลังต้องการอยู่นะคะส่วน ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกขออัปเดตนิดนึงแล้วกันนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปอดูนิดนึงนะคะโอ้โหอาร์เซนอลนี่ถล่ม พี เอส วี ไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งเลยก็กลายเป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสำหรับการแข่งขันใน ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะคะเอ่อคลับบรูชค่ะก็ไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสามนะคะทางเรอัลมาดริดเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ดอร์ทมุนด์เสมอกับลิวไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเดี๋ยวคืนนี้นี่มีคู่ใหญ่หลายคู่นะคะตั้งแต่เที่ยงคืนสี่สิบห้าเลยก็จะเป็นเฟเยนูร์ดเจอกับอินเตอร์มิลานนะคะลิเวอร์พูลจะเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเดี๋ยวได้รู้กันนะคะต้องรอเช็คความฟิตกับโคดี้กักโปด้วยเพราะว่าคงต้องเช็คจนนาทีสุดท้ายก่อนที่จะลงสนามเลยนะคะคู่ใหญ่ค่ะไบเยิร์นมิวนิกกับเลเวอร์คูเซ่นนะคะน่าดูมากๆเลยแล้วก็อีกคู่หนึ่งเบนฟิก้าจะเจอกับบาร์เซโลนานะคะสามคู่หลังนี้เตะกันตอนตีสามนะคะนี่คือทั้งหมดของ โอปอล์ all in กับกระแสต่างประเทศในวันนี้ค่ะ